รีวิวฝูงแกะซอมบี้นะครับ ที่นี่ก็คือ ชิป&วัลเล่เขาค้อครับ ฝูงแกะที่นี่น่ารักมากๆเลยครับ พอมาถึงเราก็เสียค่าเข้านะครับ แล้วก็ซื้ออาหารมาป้อนแกะแบบนี้ น้องๆจะตื่นเต้นทุกครั้งที่มีคนถือตะกร้านะครับ แจ็คสังเกตเวลาคนถือตะกร้าเนี่ยน้องๆจะเข้ามาลุมแบบนี้นะครับ แจ็คก็เลยเรียกแกะที่นี่ว่าแกะซอมบี้นะครับ ดูสิครับ <laughs> ลูกสาวโดนกระโดดเหยียบไปเต็มๆ เจ็บนะครับน่ะร้องไห้ด้วย แต่ก็สนุกครับ ลูกสาวลูกชายก็ไม่ยอมแพ้ครับ ขอเล่นกับน้องแกะต่อ ก็เลยต้องโดนวิ่งไล่แบบนี้นะครับ ตอนนี้ยังเที่ยวได้อยู่นะครับ เขาค้ออากาศดีครับ ลมเย็นสบายมากๆ ตอนนี้เดือนกุมภาสตรอเบอรี่มีให้เก็บทุกไร่เลยนะครับ ลูกใหญ่ๆ แดงๆ หวานฉ่ำมากๆเลยครับ พวกน้องแกะพวกนี้ก็อยู่ทางขึ้นทุ่งกังหันลมนะครับ มาเขาค้อก็อย่าลืมนะครับ มาเที่ยวหาน้องแกะกัน มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยครับ รับรองว่าได้รูปสวยๆกลับไปแน่นอน วิธีการให้อาหารก็คือเอาใส่มือแบบนี้ครับ แล้วน้องก็จะมากิน น้องไม่กัดมือนะครับ แค่จั๊กจี้ อย่างที่บอกเห็นไหมครับ เวลาใครมีตะกร้าเนี่ย แกะเขาจะลุมแบบนี้เลยครับ และเดือนกุมภานี้เดือนแห่งความรัก พาแฟนมาได้นะครับ พาแฟนมาให้แกะขย้ำครับ <laughs> หยอกครับหยอกหยอกหยอก สนุกครับที่นี่ มุมถ่ายรูปสวยเยอะแยะเลย และในโซนนี้นะครับที่เราให้อาหารแกะก็จะมีร้านกาแฟบริการด้วย แจ็คกับลูกๆใช้เวลาอยู่ที่นี่ประมาณ 1 ชั่วโมงเต็ม เดินเล่นอยู่ได้ยาวๆเลยครับ เพราะว่าอากาศไม่ร้อน ถึงเราจะเห็นว่ามีแดดนะครับ แต่ลมเย็นสบายมากๆ ตรงนี้ที่น้องแกะขึ้นมาวุ่นวายไม่ใช่โต๊ะอาหารนะครับ เขาเตรียมไว้ให้ถ่ายรูปเฉยๆ ไม่ต้องตกใจว่านั่งทานอาหารแล้วน้องแกะมากวนนะครับ มีโอกาสวันหยุดเสาร์อาทิตย์อย่าลืมมาเขาค้อนะครับ แวะมาหาน้องแกะมาถ่ายรูปสวยๆกลับไปครับ และสตรอเบอรี่ก็ยังมีให้เก็บ อ๋อ แจ็คลืมบอกราคาไปครับ ค่าเข้าประมาณ 100 บาทสำหรับผู้ใหญ่นะครับ เด็ก 50 บาท อาหารก็ไม่แพง อาหารก็คืออาหารแกะนะครับ แต่สำหรับค่าเข้าแจ็คไม่ค่อยแน่ใจครับ เพราะว่าแฟนเป็นคนจ่าย แต่ราคาประมาณนี้แหละครับ หลักร้อย แล้วจะรู้ว่าฝูงแกะซอมบี้มีจริงที่เขาค้อ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ